ค่ะสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ อยู่กับน้ำตาลอีกเช่นเคยค่ะ ที่ร้านวรทิพย์แทรคเตอร์ขายรถแทรคเตอร์มือสองและอุปกรณ์ต่อพ่วงจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะพามาชมนะคะรถแทรคเตอร์เข้าใหม่เลยนะคะ เป็นยี่ห้ออิเซกิค่ะ แบบนี้เลยนะคะ สีฟ้าแบบนี้ค่ะ รุ่น NT ห้าสี่ศูนย์ นะ สี่สิบ แรงม้าค่ะ เป็นตัว โฟร์ ดับเบิลยู ดี นะ คันนี้ค่ะ สวยๆนะคะ เครื่องสี่สูบค่ะ จดทะเบียนปี หกสิบเอ็ด เท่านั้นนะ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ มาพร้อมใบมีดหน้าอย่างที่เห็นเลยค่ะ แล้วก็อุปกรณ์ด้านหลังนะคะ ทางร้านเราใส่เป็นผานพรวนนะคะ ยี่ห้อ LCS ค่ะ ขนาด หกคูณยี่สิบสอง นะคะ ทางร้านเราให้เป็นของใหม่ไปเลยนะคะ เดี๋ยวหนูจะขึ้นรูปให้ชมนะคะ นี่เลย รูปผานนะคะ ยี่ห้อ LCS ค่ะ สวยๆนะคะ เป็นสีฟ้าสีเดียวกับรุ่นนี้เลยนะ เข้ากันดีมากๆนะคะ คันนี้ไม่เพียง สองร้อยสามสิบแปด ชั่วโมงการทำงานเท่านั้นค่ะ น้อยมากๆนะคะ ไม่ได้ผ่านการทำอะไรมาเลยเนาะ คันนี้รถเข้ามายังไงเราก็แค่ล้างเนาะ แล้วก็ถ่ายรูปให้ชมเลยนะคะ อัดวิดีโอให้ชมเลยค่ะ นี่ให้ดูนะคะ รุ่น NT ห้าสี่ศูนย์ ค่ะ สี่สิบ แรงม้า ในส่วนของตัวเครื่องนะคะ ใช้งานได้ตามปกติค่ะ ระบบการทำงานด้านหลัง พี โอ ไฮดรอลิก ยกขึ้นลงได้ตามปกตินะ พี โอ หมุนได้ตามปกติค่ะ คันนี้สภาพใหม่มากๆเลย เหมือนใหม่มากๆนะคะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ อยากที่จะไปซื้อรถใหม่ลองรับคันนี้ไว้พิจารณานะคะ ล้อยางกระทะล้อสีสันเดิมๆ ล้อยางก็เดิมๆมาจากบริษัทค่ะ นี่ให้ชมนะคะในส่วนของหัวน็อตนะยังมีรอยมาร์กจากบริษัทติดอยู่เลยนะคะ ใหม่มากๆนะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่น บาทนะคะ ส่งฟรีทั่วไทยราคาคุยกันได้ค่ะ อันนี้ให้ชมเบาะนะ ดูดีมากๆนะคะ เอาไปใช้งานกันได้อีกยาวๆเลย ถ้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า เจ็ด สาม สี่ เจ็ด สอง เจ็ด ค่ะ ร้านตั้งอยู่ที่ตำบลท่ามะเขือ อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ราคาคุยกันได้นะ ราคาต่อรองกันได้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ Facebook นะคะ วรทิพย์แทรกเตอร์ ด้วยค่ะ แล้วก็ฝากกดติดตามนะคะ ช่อง YouTube วรทิพย์แทรกเตอร์ ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ